มันจะมีคำที่แบบเป็นคำ keyword ของพวกคุณที่ใช้กับแฟนๆอ่ะแฟนๆก็น่าจะรู้เนาะมีคำอะไรบ้างหรือไม่รู้อ่ะต้องทายกันดูแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งอีกหมวดหนึ่งเนี่ยจะเป็นคำเกี่ยวกับ Eucerin นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่โชคดีได้คำเกี่ยวกับแบบ keyword ของแฟนคลับคุยกันเนี่ยอาจจะง่ายกว่านะครับผมอ่ะคนละ45วินาทีนะครับซึ่งเราจะมีทั้งหมด5คำหมายความว่าถ้าใน45วินาทีนี้ คนที่ทำคะแนนได้มากสุดเนี่ย maximum เลยคือ5คะแนนครับ5คะแนนคือมากสุดระหว่างที่เล่นสมมุติว่าน้องทายไม่ได้จริงๆภายใน45วิน้องสามารถบอกว่าข้ามได้เพื่อไปคำอื่นนะถ้าเวลาหมดก่อนโอเคได้กี่คะแนนก็ตามนั้นแต่ถ้าได้5คะแนนปุ๊บเราจะหยุดเวลาไว้ก่อนเพื่อที่จะมาดูกันว่าตอนท้ายเกิดเสมอกันอ่ะเราจะมาวัดกันที่เวลาสมมุติ5คะแนนเท่ากันใครทำเวลาเร็วกว่าคนนั้นเข้ารอบครับเอาล่ะ เราจะ เอาคนที่เข้ารอบสำหรับเกมนี้เนี่ยนะครับผมโอ้โห2คนนะฮะ ตัดออกไป3ครับเอาละคนแรกขยับมาด้านหน้า เดี๋ยวเป็นน้องจุงใบ้ก่อนก็ได้ครับแล้วสลับกับน้องดัง นะเตรียมตัวนะเดี๋ยวผมขออนุญาตมาฝั่งนี้แล้วกันถามก่อนหนูชื่ออะไรครับ
น้องค่ะ
น้องนะครับคุณน้องอ่ะทีมงานจดชื่อแล้วคุณน้องนะครับเดี๋ยวจะได้ดูไม่งงนะฮะว่าคุณน้องได้กี่คะแนนแล้วทำเวลาไปกี่วิ คุณน้อง เตรียมตัวนะคุณน้องใครจะใบ้ก่อนจุงหรือดัง ใครใบ้ก่อนดี
เอาผมก็ได้มา
อ่ะจุงใบ้ก่อนเตรียมตัวนะคุณน้องนะ45วิเดี๋ยวทีมงานเตรียมตัวจับเวลานะรอฟังสัญญาณจากพี่นะถ้าพร้อมแล้วน้องพร้อมนะ3 2 1 45วิจับเวลาครับไปครับ ไม่ได้ข้ามได้นะฮะ เร็วครับเร็วครับข้ามครับข้าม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 ครับข้ามข้ามครับข้ามข้ามไปครับไปคำต่อไปฮะ ถูกครับไปครับ
ดุงจัง
ถูกครับไปครับไปครับต่อเลยครับ
มาเช
ถูกครับไปครับ
บิวเทียบ
ถูกครับผมเอาเหลือคำเดียวที่ยังตกหล่นอยู่ครับเร็วครับเก็บได้ไหม เก็บได้ไหม ถูกต้องครับโอ้โห เอาละครับเดี๋ยวเรามาวัดคะแนนกันตอนท้ายครับตอนนี้ทีมงานจดแล้วนะครับว่าคุณน้องทำไปได้ทั้งหมด5คำแต่ใช้เวลาไปกี่วิเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีคนต่อไป
เก็บเรียบเก็บเรียบ
อุ้ยสุดยอดสุดยอดเก่งมากชื่ออะไรครับ น้องอะไรฮะ
ฝน
น้องฝนนะครับน้องฝนพร้อมนะกติกาเดียวกัน45วินะน้องฝนนะคนเมื่อสักครู่เนี่ยคุณน้องเนี่ยทำไปได้5คะแนนเต็มแต่ว่าเรื่องวินาทีเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันคุณฝนถ้าพร้อมแล้วกติกาเดียวกันครับทีมงาน3 2 1จับเวลาครับไปครับ ดูดีๆครับดูดีๆฮะ
มัมหมามัมหมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไรนะถูกแหมมีแกล้งเขาด้วยอ่ะ
ดาวเหนือ
ถูกครับไปครับ
ท้าคลื่น
ถูกครับ
ที่จุง
ถูกครับ
อันนี้ยาก
ข้ามได้ข้ามครับข้ามได้ข้ามแต่ว่าข้ามไม่ได้แล้วเหลือคำสุดท้ายแล้ว เร็วครับ เร็วครับเร็วครับ
ตาที่อะไรมา
ถูกต้องครับผมโอ้โห
เก่งมาก เก่งมากอันนี้ยากนะ
เก่งมากครับผมทุกคนเก่ง เราครอบครัวเดียวกันเราต้องช่วยกันใช่ไหม
มีอีกไหมมีอีกไหม
สุดยอดมีฮะมีฮะอ่ะ คนต่อไปชื่ออะไรครับ น้องคุณหลินนะครับ
โอ้โห
น้องหลินฮะ
ยากเหมือนกันนะ
น้องหลินครับพร้อมนะน้องหลินนะ อ่านปากนะอ่านปากนะถ้าพร้อมแล้วทีมงานจับเวลา45วินาทีถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับไปครับ
อ่อนโยน
ถูกครับไปครับ เอาแล้วเอาแล้ว
ครับ งาม งามแต่
โอเคขึ้นมาเล่นเลย งานแต่ถูกครับไปฮะ
ผิว ผิวนุ่มชุ่มชื่น
อ่ะได้ครับให้ครับให้ครับ เฮ้ย
Love you
ถูกครับผมอันนี้บอกเลยเล่นเกม
น่ารักจัง
แต่ถูกครับโอ้โห
เก็บเรียบอีกคน
เก็บเรียบอีกคน และคนต่อไป ชื่ออะไรนะ พี่อุ้มเหรอ
พร้อมไหมครับ
พี่อุ้มครับสู้ๆนะพี่อุ้ม45วินะเป็นกำลังใจให้นะพี่อุ้มนะ อ่ะ ชอบตรงที่พี่อุ้มแต่งตัวเข้าธีมแล้วด้วยสีชมพูมาเลย Eucerin ทำการบ้านมาถ้าพร้อมแล้ว45วิจับเวลาไปครับ
บางเบา
ถูกครับไปฮะ
เซรั่ม
ถูกครับไปฮะ
น้ำตก
ถูกครับโอ้ยมาแล้ว
ซึมเร็ว
ถูกครับถูก
แปลว่าอะไรอ่ะ
ซึมเร็วหมายถึงว่าเวลาเรานั่งล่าเริงอยู่แล้วเราซึมอะไรเนี่ย
Eucerin
ถูกครับโอ้โห
โอ้เก็บเรียบ
เก็บเรียบ
เรียบ3 คน
เอาละ
เอาล่ะ
โอ้เก่งเหมือนกันหมดเลยอ่ะเลือกไม่ถูกเลยอ่ะคนต่อไปชื่ออะไรคะ น้องอะไรนะ น้องเพชรน้องเพชรนะครับน้องเพชร เราจะมาดูกันว่าน้องเพชรจะได้กี่คำและใช้เวลาไปกี่วิถ้าพร้อมแล้วน้องเพชรพร้อมนะครับจุงดังพร้อมนะน้องเพชรตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมครับดีเลยดีเลยตื่นเต้นเราจะได้แบบเล่นได้ยากขึ้นถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไปครับผม เอาข้ามก่อนข้ามก่อน นี่เร็ว ไม่ข้ามมาข้ามมาข้ามไปเร็วเพชรเร็วเร็วเร็วเอาใจช่วยแล้วเพชรเร็วเพชรเร็ว
สดชื่น
สดชื่น คนละโยชน์เลยฮะมาข้ามไปก่อนข้ามไหม
ปัง
สุดปังโอ้โหเร็ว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 
จุ๊บจุ๊บ
ถูกครับไปฮะเร็วเร็ว
ทำนี้
เออถูกครับมาเก็บตกเก็บตกเร็วเก็บตก
ที่รัก
โอ้
ชอบเกมนี้ แรกนึกว่าจะเล่นได้เล่นกันแค่10 คนที่ไหนได้เล่นกัน100 กว่าคน ไหนบอกแค่ VVIP เล่นไงฮะนะครับผมโอ้ผมเหงื่อแตกเลยเนี่ยผมลุ้นนะครับผมลุ้นกับน้องเพชรนี่แหละนะครับผมโอ้โหสุดยอดแต่ว่าน้องเพชรก็เก่งมากเลยนะและสุดยอดจริงอ่ะโอเคปรบมือด้วยอุ้ยเดี๋ยวเรามาเฉลยกัน
อืม
เอาแหละเฮ้ย
안녕하세요
อันยองเซโยกังนะกับเกาหลีเหนือนะครับผมอ้าวเดี๋ยวจะให้
โอ้
จุงกับดังเป็นคนประกาศ
ลายจะบอกว่า
ได้
ลายมือใครหนักอยู่นะ
เอาจริงว่าไม่ต่างกับลายมือเราหรอก
เซ็นเช็คบ่อยเซ็นเช็คบ่อย
พี่เขาควรเป็นหมออะตอนเนี้ย
ไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เป็นหมอแต่เขาเป็นห่วง
ประกาศ
อ่า
อ๋อโอเคโอเคได้
อันนี้อะไรพี่อันนี้อะไรพี่ อ๋อโอเคครับ
โอเค อันดั
ครับ
บที่หนึ่งนะครับอันดับที่หนึ่งเลยเนาะ
พี่เขาสามารถเขียนคำว่าหลินเป็นหิ่งห้อยได้ดูแล้วกัน
เออ
อ่านยากจริง
นี่ผมอ่านให้ผมอ่านไหม
อ่านเลย
เพราะถ้าผมอ่านนะ
อ่านว่า
เอ่มคุณหลิว
หลินแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลายมือเนี่ยจุงจะอ่านว่า
คุณหลิวยืดเท้า
โอ้โห
คุณหลินยืดเท้า
ยืดเท้า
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 อ๋อหลิวยืดนามสกุลยืดเท้า
ยืดเท้า อ๋อ
คุณหลินครับคุณหลินครับ
อ๋อคุณ
คุณ
นี่
หลินนี่คุณหลินคือเอาง่ายๆเลยตอนนี้มี2อันดับนะครับจุง
หลิน ครับ
เนี่ยคนเนี้ยอันดับหนึ่งทำเวลาไปแค่18วิคือคุณ
ใช่ ก็คือคุณ
เกรง
โอ้ย 3 2 1 3 2 1 คุณอุ้ม
คุณ 2 1 อุ้มนะครับผม
เย้ คุณอุ้มอยู่ไหน
ทำเวลาไปได้ 18.12 ใช่ไหม
อ่า คุณหลินทำเวลาได้30.2
18.12
วินะ
คุณ
โอ
ครับ
หลินนะครับผมอันดับ2นะ
้ ย อ้าวจุงกระดังไปไหนแล้วเนี่ยจุงกระดังไปไหนแล้วอ๋อฝั่งนี้นะครับผม
อ้าว
และอันดับ2ที่ได้เข้ารอบครับคือ
ฮะ
อ้าว
หลินยืดเท้าอะไรเนี่ยของคุณ
คุณหลินยืดเท้านะครับผม
อ๋อ
30.02 วินะครับผม
โอ้โห
ตามมาติดๆคุณน้องนะครับ 30.83 ใช่ไหม
เนี่ยบอกคนอื่นด้วยนะ
นิดเดียวเองนะมันแค่แบบ
นิดเดียวจริงๆแบบโอ้โห
81
เสี้ยววินาที
แต่ว่าไม่เป็นไร3คนที่ไม่ได้เข้ารอบไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวให้พักผ่อนด้านล่างก่อนนะ